สวัสดีครับ ผมอาจารย์ต่อนะครับ วันนี้ ผมได้รับกีตาร์ตัวใหม่นะครับ Geneberg นะครับ จากร้าน Rock Planet นะครับ ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ส่งกีตาร์มาให้ได้ทดลองเล่นกันนะครับ Geneberg Astro mini นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะ นี่เป็นกีตาร์ตัวเล็กๆนะครับ แบบนี้เลย ประมาณนี้ นะครับ ตัวเล็กไหม ตัวเล็ก ส่วนตัว เจ้าปัญหาอยู่ด้วยนะ ปัญหาในที่นี้ก็คือคนอยากได้แต่ของหมดนะครับ อันนี้อ่ะ Geneberg สกรีน ปักนะ เป็นปัก สวยงาม อ่ะเดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูแล้วกัน นะครับ เอาแบบเรียวๆเลยนะ <laughs> โอเค นี่เลยนะครับ ออกมาแล้ว นี่ Astro mini นะครับ ก็คอนเซปต์ก็คือเป็นกีตาร์สำหรับพกพา ไปไหนมาไหนนะครับ น้ำหนัก ประมาณ สองกิโล ดีไม่ดีไม่ถึงด้วยซ้ำ <laughs> นะครับ ประมาณ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุด หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดเก้า นิดๆนะครับ ตีไป สองกิโลแล้วกันนะครับ นี่ หนึ่งปิกอัพนะครับ หนึ่งปิกอัพ แล้วก็หนึ่ง volume หนึ่งโทน หย่องเป็นแบบ สอดสายเข้าตรงนี้นะ เป็น fixed bridge นะครับ แล้วก็ balance ในการตั้งนี่ เอาไว้ตั้งกับพื้น <laughs> ได้สะดวกเลยนะ เอาไว้ตั้งกับพื้นนี่สะดวกเลย มีกี่ fret เนี่ย สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด fret ยี่สิบเอ็ด fret นะครับ โอเค ลูกบิด มีลูกบิดอย่างนี้นะ คอเป็นคอเมเปิล นะครับ body basswood body basswood นะครับ อ่า fingerboard เป็น rose rosewood นะครับ แล้วก็ fret เป็น medium นะ medium jumbo ถ้าเกิดผมเข้าใจไม่ผิด เดี๋ยวลองดูสเปคกันอีกทีดิ <laughs> fret ไม่ได้มีบอกนะ แต่แต่ดูอ่ะ เป็น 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 medium jumbo เลยนะครับ เป็น medium jumbo นะครับ ราคา ห้าพัน บาท ลดเหลือ สี่พันห้าร้อย บาท พร้อมกระเป๋าแบบเมื่อกี้นะครับ ไม่รวมค่าจัดส่ง ถ้าเกิดสนใจก็ ร้าน Rock Planet นะ ลองดู ลองดู โอเค เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ จริงๆแล้วนี้ตรงนี้มันมี contour สำหรับเรานั่งเล่นก็ได้นะ สำหรับเรานั่งเล่นก็ ก็ได้เลยแหละ เดี๋ยวผมเอาขาค้ำนิดนึงนะ จะได้เห็นเห็นกันอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเอาใหม่ เพิ่มอีกนิดนึง โอเค จริงๆเราเราก็สามารถนั่งเล่นได้เลยนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าเอ้ยมันจะเล่นถนัดไหมจริงๆแล้ว เวลาเราเล่นกีตาร์ทรงเนี้ยเวลามันมีขาค้ำปั๊บแขนเราเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้นะ เห็นไหมฮะตรง contour นี้เราก็ ค้ำๆกันไปได้นะครับเล่นได้สะดวกนะไม่ต้องมี สายสะพายหรือไอ้ กีตาร์ rest อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้ได้อ่ะคราวนี้ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกันดูนะครับ อันนี้แบบว่าเพียวสดๆเลยนะนี่เสียง ผมต่อตรง นะครับเข้าที่ Audio Interface นะครับใช้ Multi Effect นี่แหละ อันนี้เสียงเปล่าๆนะไม่รู้ได้ยินป่ะ โอเค ด้วยความที่ว่ามันมีปิกอัพหลังตัวเดียวเนี่ยนะครับ character ของมันก็คือค่อนข้างที่จะมีความใสแต่ ทางผู้ผลิตเนี่ยก็มี วิสัยทัศน์นะในความคิดผมก็คือไม่ได้แบบ ติดตรงนี้มัน ปิกอัพมันไม่ได้ติดกับหย่องเกินไปที่ทำให้แบบมันมันแหลมจนแบบฟังไม่ได้นะครับ อ่าแล้วจริงแล้วก็ setup ที่ให้มาก็ เล่นได้เลยนะนี่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับปิกอัพก็โอเคเลยนะครับอ่ะ อารมณ์เหมือนเราใช้ แจ็คผสมนะในความคิดผม ครับตอนนี้ อ่ะคราวนี้ ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าเอ้ย ปิกอัพเดียวที่มันเป็นปิกอัพตัวหลังเนี่ยมันจะมีแนวคิดในการใช้ ยังไงให้มันหลากหลายขึ้นหรือสำหรับใครที่อยากเอาไป เอ่อ เล่นสดจริงๆนะครับก็ง่ายๆเลยถ้าเกิดคุณอยากได้เสียงปิกอัพตัวหน้าคุณปิดโทน ด้วยความที่ปิกอัพหลังเนี่ยมันมี character ของความแหลมใสใช่ไหมครับ เวลาเราปิดโทนลงไปเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ เอ่อไม่ได้ส่งผลเอฟเฟกต์เหมือนกับเราใช้ปิกอัพตัวหน้าแล้วลดโทน หรือเพิ่มโทนให้ตัวหน้ามันแหลมฉะนั้น เราลองฟังเสียงดูวิธีการปรับของผมก็คือว่า หมุนโทนลงตรงไหนแล้วเสียงเปลี่ยนผมหยุดตรงนั้นนะ อ่ะอันนี้แบบผมว่าใช้แทนแบบตัวหน้าได้เลย ถ้าเกิดใครยังไม่พอใจเอาอีก ไง หมุนเร็วๆ หูเราได้ยินว่ามันเปลี่ยนตรงไหนอยู่ตรงนั้นนะครับ อ่า อันนี้ผมจะเปิดสุดเหมือนเดิม โอเค อ่า สมมุติว่าผมอยากเปลี่ยนแก๊ก โอเค อันนี้ถือว่าเป็นแก๊กของผมแล้วกัน เอาอีกนะ อ่า ถ้าเกิดปิดสุดคืออันนี้เลย ฉะนั้นมันอยู่อยู่ได้ประมาณสี่ เท่าที่ผม test test ดูนะ จากโทนได้สี่เสียง เสียงที่หนึ่งคือนี้ อ่า เอาอีก อ่า แล้วก็สุดเลย <laughs> ประมาณนี้ จริงๆก็ใช้ได้หลากหลายนะ อ่ะ อ่า ลองลดโทน อืม อ่ะ อีกสักนิดดิ อืม ปิดเลย อ่ะ นะครับ จริงๆค่อนข้างกว้างนะ ถามว่าผมคิดเองไหมวิธีนี้ไม่ ผมก็ไปดู รีวิวฝรั่งอะครับ ที่เขาใช้ กีตาร์ประเภทแบบอย่างเงี้ย ตัวที่ว่ามันมี ปิกอัพเดียว เฮ้ย ทำไมเขาทำได้ หลากหลายจัง ซาวมันหลากหลายจัง อ๋อ เขามีแนวคิดแบบนี้เอง ฉะนั้นไม่ต้องกลัวสำหรับใครที่ กำลังเล็งกีตาร์ตัวเล็กๆอยู่นะครับ นี่เสียง overdrive อืม ได้สบายนะครับสำหรับใครที่เคยดูจอห์นนี่วินเทอร์เขาก็จะใช้กีตาร์ตัวเล็กๆสไตล์อย่างนี้แหละนะครับ เห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวลองฟังแบบ high gain บ้าง อันนี้ไม่ต้องห่วงแล้วนะ เพราะว่ามีปิกอัพหลังตัวเดียวใช่ไหม นี่ผมปิดโทนนะ เหมือนตัวหน้าไหม เหมือนตัวหน้าอยู่นะ เปิดโทน ได้อยู่ไหม ได้อยู่นะผมว่า เออ โอเค เดี๋ยวลองไปฟังเสียงอันต่อไปดู อันนี้เป็นแบบ dot eight note นะครับ dot eight note ต่อไป อ่ะ ผมเนี่ย background ของผมจริงๆ ผมชอบเล่นดนตรีแจ๊สเนี่ย ชอบเล่นกีตาร์แบบโทนแจ๊ส ผมก็เลยเอ้ยอยากรู้ว่ากีตาร์ตัวเล็กๆเนี่ย <laughs> หลายคนอาจจะบอกว่ามันไม่มีเนื้อ แต่จริงๆ ถ้าเกิดเราปรับดีๆ มันได้นะ อันนี้คือแบบว่าผมเปิดโทนสุดเลยนะครับ ได้นะ เออ ถ้าเกิดยิ่งไม่มั่นใจ ถ้าเกิดไม่มั่นใจว่ามันจะแบบแหลมเกินไป นิดเดียว อืม ต่อมานี้เป็นแบบ reverb ฉ่ำๆหน่อยนะ ได้นะ อ่ะ คราวนี้ Humbucking กับเสียง Acoustic Simulator ส่วนใหญ่อะเท่าที่ผมดูดูนะครับ มันจะต้อง <laughs> เขาจะ recommend ให้ว่าใช้ Single Coil หรือว่าใช้ Pick Up หน้านะ อ่ะ ลองฟังดู ก็โอเคนะ ใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลาย ผมว่าน่าจะได้ทุกสไตล์ เออ ใครที่แบบต้องการกีตาร์เบาๆ แล้วก็เอาไปเล่น ในระยะเวลานานๆอะไรเงี้ย ผมแนะนำ และที่สำคัญ สี่พันห้าร้อย นะครับ สี่พันห้าร้อย พร้อมถุง ผมว่าก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ สำหรับใครที่เป็นสายปวดหลัง <laughs> ใช้กีตาร์แล้วรู้สึกว่าปวดหลังก็แนะนำนะครับ อ่ะ พูดสเปคกันอีกทีนึงปิดท้ายนะครับ ก็เป็น กีตาร์ ขนาดเล็กนะครับ เน้นในการพกพา body ทำมาจากไม้ basswood นะครับ ปิกอัพ humbucking ก็ถือว่าทำได้ดีทุกสไตล์นะครับ ไม่ไม่เบาไม่แรงจนเกินไป แล้วก็ ปิกอัพ bridge เป็นแบบ fixed bridge หนึ่ง volume หนึ่งโทน นะครับ คอเป็น ยี่สิบเอ็ด fret medium jumbo fingerboard rosewood คอเมเปิลนะ คอเมเปิล นะครับ scale range ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า เลยนะ ยี่สิบห้า เลย นะ ไม่ ไม่ อยู่ก้ำกึ่งระหว่าง อ่า Fender ยี่สิบห้าจุดห้า ใช่ไหมครับ กับ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า ของ Gibson นะครับ อันนี้ก็อยู่กึ่งๆนะ ก็ถือว่าทำทำงานออกมาได้ดีนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อได้ที่ร้าน Rock Planet นะครับ หรือว่าโทนกาลาดเนาะ ขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้